สวัสดีนะคะ ตอนนี้น้องมะนาวก็กำลังจะมา นี่ค่ะ ที่สระว่ายน้ำ swimming pool นะคะ นี่ค่ะ โรงแรมแมริออทซอย 22 นะคะ อ๋อไม่ใช่ เขาบอกเขาไม่เห็นเขาไปตรงไหน
可是你们应该不用吧？你们要去听我演讲吗？
สดชื่น อะ